THAI LEAGUE ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มทำการแข่งขัน ตำแหน่งที่สำคัญอีกหนึ่งตำแหน่งคือผู้รักษาประตู วันนี้ฟุตบอลนิวจึงจะขอแนะนำ สิบหก ผู้รักษาประตู ของ สิบหก สโมสรใน THAI LEAGUE หนึ่ง ฟุตบอลนิว สวัสดีครับ วันนี้ช่องฟุตบอลนิวขอเสนอ สิบหก ผู้รักษาประตู สโมสรใน THAI LEAGUE หนึ่ง ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมและรับฟัง อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าในการจัดลำดับ ไม่มีผลอะไรกับตัวผู้รักษาประตู เพียงแค่ทำให้เรียบเรียงลำดับในการฟัง เข้าใจง่ายขึ้น ไม่รอช้าเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง ปฏิวัติคำไหม สโมสรแบงคอกยูไนเต็ด นี่คือผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยคนปัจจุบัน และคงจะครองตำแหน่งนี้ไปอีกหลายปี กับฟอร์มการป้องกันที่อยู่ในมาตรฐานระดับสูง อีกทั้งยังใช้เท้าได้ดีเยี่ยม ดังนั้นโอกาสที่ใครจะมาแย่งตัวจริงจึงยากยิ่งไปด้วย อันดับที่สอง สลานนท์อนุอินทร์ สโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ด สลานนท์อนุอินทร์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งกาจที่สุดของเมืองไทย ในยุคปัจจุบัน พลาดยากยืนตำแหน่งดี และยังมีช็อตเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นบ่อยๆ ดังนั้นการโยกจากเชียงรายยูไนเต็ด สู่ บีจีปทุมยูไนเต็ด จึงน่าจะต่อยอดความสำเร็จในอาชีพให้ได้ไม่ยาก อันดับที่สาม นิวเอเทริต สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เป็นผู้รักษาประตูสัญชาติอังกฤษคนแรกของสโมสร ซึ่งเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ ครั้งหนึ่งเขาได้รับการยกย่องให้เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องเกินเลยแต่อย่างใด เพราะพี่แกโลดแล่นในลีกอังกฤษมาตั้งแต่ปี สองพันแปด แถมยังเป็นมือหนึ่งของคาร์ดิฟที่อยู่ในพรีเมียร์ลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า อันดับที่สี่ อภิรักษ์วรวงศ์ สโมสรเชียงรายยูไนเต็ด จริงๆแล้วเขาขับเคี่ยวแย่งชิงการลงเฝ้าเสา เชียงรายยูไนเต็ดกับสลานนท์อนุอินทร์มาหลายฤดูกาล ก่อนจะเสียตำแหน่งแบบถาวรหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม อันดับที่ห้า จิรวัฒน์วังทพันธ์ สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด จากที่เคยเป็นผู้รักษาประตูที่ไร้ชื่อเสียง แต่ความมานะบากบั่นบวกด้วยความพยายามอย่างยิ่งยอด ก็ได้สร้างให้จิรวัฒน์วังทพันธ์กลายเป็นหนึ่งในนายทวารที่ฝีมือดี ที่สุดของสยามประเทศ ทั้งอย่างก้าวไปอยู่ในทำเนียบทีมชาติไทย แบบเต็มภาคภูมิ แม้แต่ยังไม่ได้ลงสนามก็ตาม อันดับที่หก นนท์ม่วงงาม สโมสรลำพูนวอริเออร์ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ลงสนามครบ สามสิบ เกมใน THAI LEAGUE สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และการที่ได้รับความไว้วางใจต่อเนื่อง ย่อมบ่งชี้ให้ชัดเจนถึงความยอดเยี่ยมที่มีในตัวนนท์ม่วงงาม อดีตเยาวชนน้องซี่ ซึ่งเป็นสโมสรดังของฝรั่งเศส อันดับที่เจ็ด กิติพงษ์ภูแถวเชือก สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด หลังจากกวินธรรมสัจจานันท์ย้ายไปค้าแข้งที่เบลเยียม เมืองทองยูไนเต็ดยังไม่เจอผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เลยสักราย ยกเว้นปฏิวัติคำไหม ในช่วงสั้นๆ เลกที่สองของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กระทั่งเจ้าของสมญา กวินบินได้กลับมานั่นเอง แนวรับถึงดูนิ่งขึ้นทันตาเห็น แต่อดีตมือหนึ่งทีมชาติไทยตัดสินใจแขวนถุงมือ ทำให้ต้องไปดึงกิติพงษ์ภูแถวเชือก มาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในรูปแบบของการยืมตัว และก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เนื่องจากประสบการณ์ดูดีกว่าคนอื่นๆ ที่กิเลนผยองมี อันดับที่แปด วัฒนชัยสะทองจันทร์ สโมสรนครปฐมยูไนเต็ด แม้จะมีนายทวารชั้นเชิงดีพร้อมดีกรีทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี อย่างวัชระบัวทองอยู่ในทีม แต่ตำแหน่งมือหนึ่งก็ยังเป็นของวัฒนชัยสะทองจันทร์ จอมหนึบผู้พานครปฐมยูไนเต็ดเลื่อนชั้นอย่างต่อเนื่อง แถมยังทำไปถึง หก คลีนชีทในซีซั่นที่ผ่านมา อันดับที่เก้า ธนชัยหนูราช สโมสรนครราชสีมา เอฟซี เจ้าของสถิติ สิบหก คลีนชีท ซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดของ THAI LEAGUE สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งยังคงรักษามาตรฐานของตนเองได้สม่ำเสมอ และนั่นคงไม่มีเหตุผลที่เขาจะหลุดจากมือหนึ่งของทีม เมื่อคัมแบ็กสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง อันดับที่สิบ กิติคุณแจ่มสุวรรณ สโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟซี แม้จะอายุ สี่สิบ ปี แต่ความยอดเยี่ยมของกิตติคุณแจ่มสุวรรณ ยังคงอยู่ในใจแฟนๆของหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ทุกหมู่เหล่า เขาคือนายทวารที่ไว้ใจได้ ไม่มีจังหวะผิดพลาดให้เห็น และที่สำคัญยังมีความเป็นผู้นำสูง อันดับที่ สิบเอ็ด สมพรยศ สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี น่าเสียดายมากๆ ที่สมพรยศยังไม่เคยลงเฝ้าเสาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยสักครั้งในชีวิต ทั้งๆที่เป็นหนึ่งในสามนายทวารที่มักจะถูกเรียกตัวอยู่เสมอ ซึ่งวันใดวันหนึ่งโอกาสคงจะมาถึงเขาในสักที อย่างไรก็ตาม ช่วงต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง เจ้าตัวเองก็ยังจะไม่ได้ลงเล่น เนื่องจากได้รับบาดเจ็บ โดยจะเป็นชนินแซ่เอี้ยะ ที่ได้ลงเล่นแทน อันดับที่ สิบสอง ฉัตรชัยบุตรพรหม สโมสรประจวบ เอฟ ซี ดูเหมือนว่าฉัตรชัยบุตรพรหมจะติดใจในการใช้ชีวิตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่ย้ายมาในรูปแบบยืมตัวเมื่อเลกที่สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะขยายสัญญาเดิมออกไปอีกหนึ่งซีซั่น อันดับที่ สิบสาม กำพลปฐมอัฐกุล สโมสรราชบุรี เอฟ ซี อีกหนึ่งนายทวารชั้นนำของเมืองไทย และก็มีชื่อในทีมชาติอยู่บ่อยๆ เพราะนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เขาก็สะสมสถิติลงเฝ้าเสาให้ทัพช้างศึกไปแล้ว สิบ นัด โดยเฉพาะแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่มีส่วนสำคัญเลยทีเดียว อันดับที่ สิบสี่ ทัดพิชาอักษรศรี สโมสรระยอง เอฟ ซี ซีซั่นที่ผ่านมาระยอง เอฟ ซี มีนพคุณขัดตุนเป็นมือหนึ่ง ซึ่งผลงานดี เพราะทำไปถึง สิบสอง คลีนชีท เป็นสถิติมากที่สุดอันดับสองของ THAI LEAGUE สอง เลยทีเดียว ทว่าจอมหนึบชาวเชียงใหม่ต้องย้ายไปชลบุรี เอฟ ซี ทำให้ตำแหน่งนี้ต้องแย่งชิงกันแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ดังนั้นจึงต้องเป็นการขับเคี่ยวระหว่างทัดพิชาอักษรศรีกับกรกฎพิพัฒน์นัดดา ซึ่งน่าจะเป็นทัดพิชาที่ครองตำแหน่ง เนื่องจากประสบการณ์ในลีกสูงสุดมากกว่าใครเพื่อน อันดับที่ สิบห้า กิติพันธ์แสนสุข สโมสรสุโขทัย เอฟ ซี แม้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่ก็ยังมีไป หก คลีนชีทในลีก และด้วยผลงานโดยรวม พี่แกก็เป็นมือหนึ่งของสุโขทัย เอฟ ซี ไปอีกหลายปี อันดับที่ สิบหก บุญเกียรติวงศาแจ่ม สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ส่วนหนึ่งที่อุทัยธานี เอฟ ซี ผลงานดีแบบเซอร์ไพรส์ ทั้งๆที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่ THAI LEAGUE ได้ในซีซั่นก่อน ต้องยกเครดิตให้กับจอมหนึบรูปหล่อจากจังหวัดลำพูน คนนี้เช่นกัน ที่ป้องกันลูกยากๆ จนเซฟแต้มให้ทีมหลายต่อหลายนัด กระทั่งถูกเรียกสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้ว และนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่น่าจะได้ลงเฝ้าเสา ในศึก THAI LEAGUE ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะเริ่มขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับโฉมหน้าของผู้รักษาประตูทั้ง สิบหก คน สิบหก สโมสร ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกอกถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ